กินแมวกินแมวเงียบก่อนอ่ะ เออเงียบก่อนมากินแมว ต้องยอมรับนะครับว่างูนั้นมีขนาดใหญ่จริงๆซึ่งหากประมาณด้วยสายตาแล้วน่าจะอยู่ที่ประมาณสี่เมตรเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับเป็นความใหญ่ของงูผมเองก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้นะครับเพื่อความปลอดภัย ในขณะนี้นะครับได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะครับว่าได้มีงูเหลือมขนาดใหญ่บุกเข้ามาในพื้นที่ของบ้านเรือนประชาชนในเขตพื้นที่หมู่ที่สามซอยเขาเพชรนะครับตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีเนื่องจากว่างูตัวนี้นั้นเข้ามาในพื้นที่ของชาวบ้านเพื่อพยายามจะเข้ามากินแมว นะครับตอนนี้เจ้าที่ก็กำลังเดินทางมาให้การช่วยเหลือนะครับโดยเจ้าของบ้านได้ขอการช่วยเหลือไปยังหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบเพื่อมาทำการจับงูตัวนี้แล้วนะครับ นะครับ ซึ่งในพื้นที่นั้นก็มีแมวอาศัยอยู่จำนวนหลายตัว งูนั้นได้เดินทางเข้ามาในพื้นที่นะครับเพื่อที่จะกินแมว นี่นะครับก็เป็นงูเหลือมที่ค่อนข้างมีขนาดใหญ่ความยาวประมาณสี่เมตรนะครับ
เหลือม เหลือม
นี่นะครับตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการรอเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาให้การช่วยเหลือซึ่งคาดว่าในท้องงูนั้นน่าจะกินแมวเข้าไปแล้วนะครับ นะครับแมวอยู่นู่นนะฮะ นี่นะครับในท้องงูนั้นน่าจะมีแมวอยู่นะครับ อ่ะอ่ะเกี่ยวไว้หน่อยอ่ะ อ่ะต้อนหน่อย เดี๋ยวหนีเดี๋ยวหนีเข้าป่าเร็วต้อนไว้หน่อย ต้อนไว้ก่อนต้อนไว้ก่อน เดี๋ยวหนีเดี๋ยวหนี กำลังมาแล้วกู้ภัยเดี๋ยวหนี อันตรายหลุดไปได้อ่ะ
เลอเลยมึง แจกหมาในตัวเนี่ย
มันกินแมวเข้าไปแล้วแน่เลยอะ
นะครับ
เนาะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยก็เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัย นามเลขขานหนึ่งสี่สองลายนี้มานายเดียวนะครับ
เฮ้ยมองไอ้กิ๊บเว้ยเห็นไอ้กิ๊บเว้ย
งูอะไรพี่
เหลือม
นี่นะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนั้นก็ นำอุปกรณ์จับเข้าที่หัวไว้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ในท้องแม่งมีหรือเปล่าวะ
นี่นะครับงูเหลือม ขนาดใหญ่อย่างมากนะครับ ตอนนี้เจ้าที่กู้ภัยก็จับไปได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ ใหญ่มากนะครับงู โอ้โหใหญ่จริง
ถึงแล้ว ไม่รู้ตัวไหนอ่ะ ไอ้ดวงใจมันนั่งเฝ้าอยู่อ่ะ
นี่นะครับในท้องน่าจะมีแมวอยู่ในท้องนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการปรับภาพเป็นแนวตั้งให้ทุกท่านได้เห็นนะครับว่างูตัวนี้นั้นมีความใหญ่และความยาวขนาดไหนนี่นะครับก็เป็นโฉมของงูที่ได้มีการถูกจับกุมไว้เรียบร้อยแล้วแต่งูนั้นได้พยายามดิ้นต่อสู้และพยายามใช้ตัวของมันนั้นเลื้อยรัดที่แขนและขาของเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ได้เดินทางมาให้การช่วยเหลือเพียงนายเดียวตอนนี้นะครับซึ่งหากเกิดอะไรขึ้นเราก็จะทำการช่วยเหลือเจ้าหน้าที่กู้ภัยไว้อย่างทันท่วงทีแน่นอนนะครับครับตอนนี้ งูเหลือมนั้นรัดขาเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ มันจะหายใจออกไหมงูพี่
ไม่มันไม่เท่าไหร่อ่ะ
มันไม่เท่าไหร่พี่เนี่ย
อ้าว ได้ไหมพี่ให้ผมช่วยดึง เอาละครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลัง นำงูออกจากขานะครับ ไหวนะพี่นะ
มีใครช่วยไหมน่ะ
มีไหมเก็บ
พี่ไปดึงเชือกไว้ก็ได้นะ
ดึง จับเชือกไว้พี่เอก
เชือกไว้นะ ดึงไว้นะดึงลง
ตอนนี้นะครับงูเหลือมสี่เมตรรัดขาเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ โอเคหลุดแล้ว
จับไว้นะกิ๊บเออขัดไว้
โอ้โหโอเคครับ อ่ะโอเคดึงตึงๆเลยอ่ะดึงตึง ขอรูปหน่อยโอเคแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะครับไป
มาทดสอบนั้นเลยล่ะ ทดสอบนั้นเลยน่ะ
เก็บกระสอบเอาสอบนะเก็บ
ทดสอบนั้นเลยน่ะ
อันนี้ได้ไม่ขาด
ครับครับได้
จับจับเนี่ยจับ
คิดไม่ได้
มันจะเป็นดวงสีเหลือง
โอ้โหแม่งเผลองับ
ไม่ล็อกเอา
เอองับแล้วนะ งับเดี๋ยวพี่ทำแผล วางต่ำลงกิ๊บ พี่เอาตรงกลางเข้าเลยครับตรงกลางเข้าง่ายกว่า
ตัวกลางตัวอากลางตัว
วางต่ำลง
อาไหวปะ
วางต่ำลงกิ๊บต่ำลง เออ ไม่ว่า
เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนั้นจะทำการบรรจุงูลงถุงปุ๋ยเพื่อลำเลียงออกจากพื้นที่ไปยังพื้นที่ห่างไกลบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ออกไปจากจุดนี้เพื่อนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไม่ให้งูนั้นได้กลับมารบกวนชาวบ้านหรือสร้างอันตรายให้กับชาวบ้านเช่นนี้อีกนะครับก็ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมาณโอกาสนี้
ตรงกลางเลยครับ
ทะเบียนรถขนงูทะเบียนรถขนงู